เกือบไปเรือใบหลงทิศทะเล แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประตูไว 59 วินาที ฟิลโฟเดนเดินเครื่องออกท่า 1-0 แล่นไปด้วยความมั่นใจไล่ยิงฝูงยูงทองลีดยูไนเต็ด 25 นาทีลูกเรือกวาดิโอใส่จอจอเผาขน 2-0 เลิงล่าชะล่าใจเอาอยู่ ฝันร้ายมาไม่ทันรู้ตัว เคลเวิร์ตลูวินถูกส่งตัวลงมาแก้สถานการณ์ เพียงไม่นาน 3 นาทีสร้างความเสียหายใส่หางเสือ ยิงต้อน 2-1 ทิศทางเรือเริ่มไปไม่ตรง นำซ้ำโดนจุดโทษ กวาดิโอทำฟาวลูวิน ลูคัสเอ็นเมชา ลูกเรือเก่าสังหารตีเสมอ 2-2 ครึ่งหลังทุลักทุเล เอ็นเอียงสั่นคลอน มานั่งสำรองยูงทองสร้างความปั่นป่วน ผู้นำฮาแลนด์ช่วยอะไรไม่ได้ หายจากเกม แล้วใครจะรับหน้าที่กอบกู้ ยกมือ จู่ๆชื่อโฟเดนก็ดังขึ้น 90 ทด 1 นาที ซ้ายข้างถนัดก็ทำงาน ยิงเสียบเสา จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกกลับมาชนะลีดยูไนเต็ด 3-2 หวนกลับฝั่งอย่างปลอดภัยแบบใจหาย